เด็กจะติดในรถเนี่ยมันจะมีสองกรณีนะคะก็คือการที่เราลืมเด็กไว้ในรถเองนะคะกับการที่เด็กแอบขึ้นไปบนรถนะคะจากนั้นพอประตูล็อกปุ๊บเขาเปิดเองไม่เป็นในกรณีที่ เด็กแอบขึ้นไปบนรถเนี่ยเพราะส่วนใหญ่นี่เขาอยากจะเล่นบนรถนะคะและการที่แบบว่าเราไม่ได้ล็อกประตูไว้เขาก็จะเปิดประตูนะคะหรือเขาเปิดประตูไม่ได้แต่บังเอิญว่า เปิดประตูทิ้งไว้อ่า ก็คือว่าผู้ปกครองนะคะหรือว่าผู้ใหญ่เปิดประตูทิ้งไว้เด็กเขาอยากจะเข้าไปเล่นเขาก็เลยเข้าไปหรือมีความรู้สึกว่า มีผู้ใหญ่พูดว่าอยากจะออกไปเที่ยวหรืออยากจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะตามไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ย เขาก็จะแอบขึ้นไปบนรถโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะโดยการที่เราเปิดประตูทิ้งไว้นะคะถ้าเด็กๆเขาก็จะเปิดเองไม่ได้ก็จะแอบเปิดเข้าไปหรือใครมีการเปิดกระโปรงรถนะคะเปิดกระโปรงรถข้างหลังทิ้งไว้ไปยกของเอาของเก็บแล้วเด็กก็อาจจะแอบเข้าไปแล้วเราไม่ทันสังเกตเราก็ปิดล็อกไปมันก็จะทำให้เด็กอยู่ตรงนั้นแล้วเชื่อไหมคะว่ามันมีเด็กกรณีสูญเสียชีวิตในกรณีนี้ค่อนข้างหลายคนทีเดียวนะคะในการที่เขาเข้าไปแอบในกระโปรงรถเพื่ออยากจะไปเที่ยวกับเรานะคะแล้วผู้ปกครองไม่ทันเห็นก็เลยปิดหลังจากนั้นก็ไปหาเด็กหาไม่เจอ แล้วสุดท้ายพอมาเจออีกทีหนึ่งก็เด็กก็สูญเสียชีวิตไปแล้วนะคะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือมาอยู่ใน ห้องผู้โดยสารนะคะบางครั้งพอเข้าไปในห้องผู้โดยสารแต่ว่าผู้ปกครองไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะก็จอดรถทิ้งไว้แล้วมันเกิดความร้อนแล้วก็เขาตัวเขาเองเขาก็เปิดไม่ได้นะคะมันก็เลยทำให้มีกรณีสูญเสียชีวิตได้เช่นกันนะคะ แล้วทีนี้อีกอย่างนึงก็คือว่า ลืมเด็กไว้ในรถนะคะมันก็มีหลายกรณีนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่คุณครูลืมเด็กที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆนะคะว่านับเด็กไม่จำนวนไม่ครบแต่ก็ชะล่าใจคิดว่าเด็กหยุดเรียนก็เลยไม่ได้ตามนะคะก็เลยทำให้เด็กเข้าไปอยู่ในรถก็เกิดการสูญเสียชีวิตนะคะ นะแล้วก็ในกรณีที่ผู้ใหญ่ก็คือว่าผู้ปกครองลืมเองนะคะ ลืมไปว่าเราพาลูกมาด้วยอาจจะคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกอยู่ในข้างหลังหลับอยู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ลืมไปแล้วปล่อยลูกขังลูกไว้อยู่ในนั้นล็อกประตูเรียบร้อยก็ทำให้เด็กเกิดการสูญเสียชีวิตได้เช่นกันนะคะมันมีหลายกรณีนะคะงั้นผู้ปกครองจะต้องระวังนะคะงั้นวิธีการที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือว่า พอทันทีที่เราสมมติว่าเรามีลูกเล็กๆอยู่ในภายในบ้านของเราอะนะคะ นะหรือว่าเด็กที่ยังอยู่ในวัยอนุบาลที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดประตูหรือทำอะไรเองได้สิ่งเหล่านี้เราต้องระวังนะคะก็คือว่าพอเราลงจากรถเนี่ยขอให้เราสำรวจรถเราทุกครั้งแล้วขอให้มีการล็อกรถทุกครั้งนะคะให้ปิดประตูล็อกรถทุกครั้งหลังจากที่เราลงจากรถนะคะเผื่อว่าเด็กเขาจะเปิดเล่นหรือทำอะไรแล้วเกิดไปล็อกประตูเกิดขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วเขาไม่สามารถที่จะเรียกให้เราไปช่วยเขาได้นะคะงั้นเราจะต้องมีการล็อกประตูทุกครั้งที่เราลงจากรถนะคะเพื่อป้องกันสิ่งต่างๆหลายๆอย่างและป้องกันเด็กเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วแล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องสอนเด็กนะคะสอนเด็กในการที่เมื่อพอเวลาเด็กเข้าไปติดในรถนะคะเราจะทำอย่างไรนะคะก็คือว่าเราจะต้องสอนให้เขาตระหนักการเข้าไปอยู่ในรถไม่ปลอดภัยเล่าให้เขาฟังว่าการเข้าไปอยู่ในรถเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำให้เขาหายใจไม่ออกแล้วก็คุยแบบภาษาง่ายๆนะหายใจไม่ออกแล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้นะคะหรือตัวเขาเองเขาจะร้อนมากร้อนร้อนแล้วก็มันไม่มีพัดลมไม่มีแอร์อย่างที่คิดนะคะมันก็จะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักแล้วพอเวลาเด็กเขาจะแอบเข้าไปอยู่ในรถเขาก็จะคิดแล้วคิดอีกแล้วเขาก็จะไม่ทำนะคะเป็นการป้องกันเพื่อให้เขาได้คิดด้วยตัวของเขาเองหรือในกรณีที่สมมุติว่าติดอยู่ในรถอย่างเงี้ย ไปรถโรงเรียนหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องให้เขาเข้าใจว่าการที่เขาอยู่คนเดียวในรถอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยงั้นทุกครั้งที่อยู่ในรถเนี่ยรถโรงเรียนเนี่ยบอกเขาว่าไม่ควรที่จะนอนในรถเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นอนในรถมันมีโอกาสที่จะเผลอทำให้เขาเนี่ยหลับไปโดยที่คนอื่นเขาไม่เห็นมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราถูกขังในรถได้งั้นเราต้องเล่าลูกๆหลานๆแล้วเนี่ยค่ะบอกว่าจะต้องไม่นอนหลับในรถนะคะแล้วถ้าเกิดว่าทันทีที่สมมุติว่าเราก้มหยิบอะไรบางอย่างแล้วมันมีคุณครูหรือว่าคนขับรถเขามองไม่เห็นเราเนี่ย พอเรารู้ตัวเราต้องสำรวจรู้ตัวเองว่าเราอยู่คนเดียวใช่ไหมคะทันทีที่เขามันมีการปิดล็อกขึ้นมาหรือได้ยินเสียงเขาปิดประตูแสดงว่าตอนนั้นลูกกำลังอยู่เดียวให้ใช้วิธีการแบบว่าให้เรียกตะโกนเรียกทันทีทันใดอย่าอย่าคิดว่าอากาศที่เย็นๆอยู่ในรถมันจะเย็นอยู่อย่างนั้นตลอดนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ร้อนร้อนร้อนแล้วทำให้ลูกเนี่ย อยู่ไม่ได้นะคะมันจะทรมานมากขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องเล่าให้เขาฟังให้เธอตระหนักรู้นะคะพอทันทีที่เห็นประตูล็อกปุ๊บต้องตะโกนเรียกเพราะตอนนั้นเนี่ยยังมีคนอยู่ใกล้ๆเขาก็สามารถที่จะได้ยินเสียงเราได้เพราะส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยที่เขาไม่เรียกเนี่ยเพราะเขามีความรู้สึกว่าในในรถมันก็เย็นสบายดีนะคะยังเย็นสบายดีเพราะยังมีแอร์หลงเหลืออยู่นะคะเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ก็นั่งเล่นบางคนก็นั่งเล่นอยู่ในนั้นหรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรไม่อยากลุกอยากจะนอนต่ออยู่อยู่ในนั้นอะไรเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรเงี้ยเราจะต้องเล่าให้ลูกๆเราฟังก่อนนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างไรงั้นอย่าอย่าพยายามที่จะอยู่ในรถคนเดียวนะคะเราต้องให้เขาตระหนักรู้ตรงนี้พอเมื่อไหร่ที่เขาตระหนักรู้ปุ๊บเขาจะเกิดความกระตือรือร้นนะคะก็เหมือนกับเพื่อนตัวเองนะคะเขาบอกว่าพ่อเขาสอนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะบอกว่าห้ามนอนห้ามนอนหลับในรถเพราะจะเป็นอันตรายเขาก็เลยไม่เคยหลับในรถเลยนะคะแม้กระทั่งว่าเขาโตขึ้นมาจนถึงอายุประมาณเรานี้แล้วเขาก็ยังแบบว่ายังไม่หลับในรถเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่แบบว่าพ่อเขาสอนมาแต่เด็กๆว่าห้ามหลับในรถเพราะมันเกิดอันตรายแต่เขาก็ไม่ได้รู้หรอกนะคะว่ามันจะเกิดอันตรายอย่างไรนะคะรู้แต่ว่าเขาเชื่อฟังพ่อเขานะคะนั่นเป็นอะไรที่เด็กๆเขาคือผ้าขาวถ้าเมื่อไหร่ที่เราสอนเขาว่ามันเป็นอันตรายเขาก็จะ เขาจะเริ่มตระหนักนะคะแล้วก็ก็จะระวังตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วพอหลังสมมติว่าบังเอิญว่าเข้าไปแล้วเรียกหาคนช่วยไม่ได้นะคะก็ต้องสอนให้เขารู้จักการบีบแตรเออเรามีรถอยู่ที่บ้านเราควรที่จะให้เด็กลงมือปฏิบัติอย่าสอนโดยปากเปล่าอย่างเดียวนะคะเพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความชำนาญแล้วเราจะต้องสอนให้เขารู้จักการกดแตรนะคะให้เขาบีบแตรทุกครั้งนะคะในรถของเราฝึกเขานะคะบีบแตรบีบแตรให้เขาทำอย่างนี้ทำทุกบ่อยทุกบ่อยจนเขาชินนะคะสอนให้เขารู้จักปลดล็อกด้วยนะคะปลดล็อกประตูว่าทำอย่างไรนะปลดล็อกประตูแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอเวลาเปิดล็อกประตูเนี่ยเด็กอาจจะไม่มีแรงมากพอเพราะบางทีรถตู้เนี่ยประตูเขาจะค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะว่าการเปิดไฟฉุกเฉินก็หมายความว่าไปกดตรงปุ่มไหนที่เขาเรียกไฟฉุกเฉินให้ก็กดตรงนั้นเผื่อว่าพอเวลามันมีไฟฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีคนเอะใจได้จะเข้ามาดูได้นะคะก็กดไฟฉุกเฉินแต่มันจะได้รับความสนใจได้ไม่ค่อยเยอะมากนะคะในการเปิดไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็สอนวิธีการเปิดหน้าต่างนะคะว่าเปิดหน้าต่างเปิดอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ไม่ไม่ใช่แบบอัตโนมัติโดยที่ว่าจะต้องใช้กุญแจเราก็สามารถที่จะสอนเขาได้วิธีการเปิดหน้าต่างทำอย่างไรหรือว่าวิธีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราให้โทรศัพท์ติดตัวเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนให้เขาโทรนะคะให้โทรแบบง่ายๆนะคะโทรหาคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะโทรไปหาคุณครูหรือโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องมีเบอร์ฉุกเฉินให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพอเวลาโทรหาผู้ปกครองผู้ปกครองก็กำลังทำงานอยู่บางทีไม่ได้รับสายลูกๆเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการต่างๆที่เราจะต้องให้เขามีเบอร์โทรสำหรับคนที่ พร้อมที่จะรับสายนะคะแล้วก็สอนให้เขารู้วิธีการพูดนะคะ พูดว่าอย่างไรสมมติถ้าถ้าเขาจำเป็นที่จะต้องไปที่โทรไปที่หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเราก็ต้องสอนวิธีการพูดว่าพูดอย่างไรนะคะว่าหนูกำลังติดอยู่ในรถโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรนะคะเป็นรถอะไรรถตู้จอดอยู่อะไรที่ที่ลานจอดรถอะไรประมาณนี้แล้วก็สอนให้ลูกเรารู้จักพูดนะคะเผื่อว่าพอเวลาเราพอเขารู้ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเวลาเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ จะทำได้เป็นแก้กรณีฉุกเฉินได้นะคะมันก็จะมีการฝึกอย่างเงี้ยพอเวลาฝึกเราอย่าฝึกแค่ครั้งสองครั้งเราฝึกบ่อยๆมีโอกาสฝึกได้ฝึกเลยค่ะฝึกให้เขาเปิดประตูเองฝึกให้เขากดแตรเองฝึกให้เขาเปิดไฟฉุกเฉินฝึกให้เขาเปิดหน้าต่างนะคะ นะแล้วก็ปลดล็อกประตูเปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะเราต้องฝึกเขานะคะเพื่อว่าเขาจะได้ทำเป็นนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องสอนเขาว่าเปิดสิ่งเหล่านี้เปิดในครั้งที่รถจอดแล้วนะคะบางทีเด็กพอเวลาเราก็เป็นดาบสองคมอีกเขาไปเปิดตอนช่วงจังหวะที่รถกำลังวิ่งอันนี้ก็ไม่ได้นะเราต้องสอนอะไรหลายอย่างเพราะเด็กบางทีเขายังคิดเองไม่ทันนะคะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องสอนให้เด็กๆรู้นะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ เด็กเขาไม่มีความตระหนักนะคะแล้วก็ไม่มีความรู้ที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เด็กเนี่ย มีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะหรือบางครั้งการที่ผู้ปกครองลืมลืมลูกเองในรถเนี่ยลูกก็ไม่สามารถที่จะเปิดประตูช่วยเหลือตัวเองได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะว่าเราจะต้องสอนเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้เผื่อจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ